สวัสดีครับผม สวัสดีกับเอี่ยวโพแดงอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิปลาทูนะครับ นี่ครับ มาครับผม แซ่บๆ นำกันครับ อย่างนัวเลยครับนี่ คันบ่ข้นบ่แซ่บ น้ำยาขนมเส้น ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยครับผม นี่บ่เน้นผักด้วยครับผม เน้นตอนอย่างเดียว อย่างข้นเลย เฮ็ดเองก็แซ่บเองก็แซ่บคือเก่า รสชาติเข้มข้นนัวมากพี่น้องเอ้ย อากาศดีครับพี่น้อง บ่ฮ้อน ปลาทูเข่งเดียวนัวครับ โอ้ย เจอลูกโดดเข้าไปก็เผ็ดคือกัน ครับ แซ่บคือเก่าครับผม แซ่บหลาย เฮ็ดเองนะครับ ปลาทูเข่งเดียว เฮ็ดแบบนัวๆ ครับ เป็นคนมักกินขนมเส้นต้องนัวๆ ครับ บ่เป็นน้ำโหลงเหลงนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอี่ยวโพแดงให้ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ